5 4 3 2 1
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่บ้านของบ้านอรุณครับในทีมของเราผมอรุณครับ
กุ้งลุงกินน้ำครับ
สุริยาฟ้าไทยครับ
ก้องรัชตะครับ
แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันนะฮะเป็นสบายสบายเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรถ้าเห็นด้วยก็อย่าลืมแชร์กันออกไปแต่ถ้าไม่เห็นด้วยก็เงียบๆกันไว้ไม่จำเป็นต้องมาเอารถทัวร์มาจอดที่หน้าบ้านผมนะฮะ
ครับผม
หน้าบ้านผมจอดรถทัวีร์ยากไม่ใช่ไม่มีที่จอด
ไม่ม ที่จอด <laughs> ครับ
หัวข้อที่จะถกกันในวันนี้เรื่องเกี่ยวกับรอยสัก
อืม
ผมไม่รู้นะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับรอยสักอย่างไรก็ตาม ผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นลบไม่ควรจะสักละปัจจุบันนี้ ไม่ควรจะสัก ไม่รู้พวกเรามีความคิดเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงอ่ะลองพูดกันมา
เอาพี่กุ้งก่อน
ผมก็ไม่เห็นด้วยหรอกครับเพราะว่าการสักเนี่ยมันทำให้ดูแล้วมันไม่สะอาดในความคิดของผมนะ
อ๋อไม่สะอาดแล้วพี่สุริยาล่ะ
ประมาณนั้นครับ
คือปัจจุบันเนี้ย
อืม
มองดูมันกลายเป็นแฟชั่นไปแล้ว มันไม่เหมือนยุคเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนสักด้วยความจำเป็นถูกไหมครับ
อือหือ
อืม
สักเพราะว่ามีการออกรบออกศึกหรือว่า
อืม
อืม
การยึดถืออะไรต่างๆแต่ปัจจุบันเนี้ย
อ่า อ่า
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ปลูกฝังด้วยการฝักเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมด
อ่า อ่าอ่ะอย่างวัยของน้องต้องคิดยังไง
ไม่เห็นด้วยครับ เพราะมันเป็นการผิดกฎโรงเรียนด้วย
อืม
ผิดกฎโรงเรียนโรงเรียนส่วนใหญ่ไม่นิยมให้เด็กสักใช่ไหม
ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งที่พวกคุณอาจจะลืมนึกไปนะฮะว่า ผมมีโอกาสครั้งหนึ่งเนี่ยได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ของจังหวัดลพบุรี ปรากฏว่า ในคุกนี่แหละ นักโทษชาย 95% มีรอยสักหมด ดังนั้นเนี่ยผมถามหน่อยว่าถ้าวันนี้บุคคลในครอบครัวของคุณเนี่ยมีรอยสักในตัวเนี่ยมันจะน่าภูมิใจตรงไหนวะ
อย่าว่าแต่ลพบุรีเลยผมไปเรียกว่าไปสัมมนาแล้วก็ไปพูดคุยไปสอนเด็กๆที่ราชทัณฑ์พระนครศรีอยุธยา
อืม อืม
เมื่อหลายปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ละคนเนี่ย หนึ่งคนที่เข้าไปจะมีรอยสัก
ครับ
จะสักอะไรก็แล้วแต่
อืม
อืม
มันเหมือนแฟชั่นมันเหมือนรุ่นของเขา
ครับ
ครับ
อะนะครับ ไปถึงเขาก็สักคนไหนเข้าไปเยี่ยมเยียนในนั้นก็ได้สักออกมาหมด
ทุกวันนี้นะคนที่มีรอยสักต้องการจุดยืนในสังคมต้องการพื้นที่ต้องการ present ตัวเอง
ครับ
ไม่ว่าจะออกทางเฟซไม่ว่าจะออกทางทีวีไม่ว่าจะออกทาง TikTok ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย
เป็นแฟชั่น
แม่งก็สักแล้วดังว่ะ เชื่อไหมครับเด็กป.6 หรือเด็กมัธยมเนี่ยไปสักแล้วก็มาโชว์กันที่โรงเรียน
อืม
สักอะสักง่ายแต่ลบมันลบยากตอนเนี้ยปัญหาของประเทศชาติไทยนะ
ครับ
รอยสักเป็นปัญหาที่แอบแฝงมาเป็นปัญหาที่แอบแฝงมาจริงๆในต่างประเทศดูแคลนคนสัก
ครับครับ
ที่ประเทศจีนเนี่ยใครสักแล้วเข้าจีนเนี่ยจีนก็ดูเป็นอีกหนึ่งเลเวลหนึ่งคือลดเลเวลของคุณเลย
อ๋อ
นะนั้น พี่ๆยังมีความคิดเห็นอื่นๆอีกไหม
คืออย่างนี้ไอ้เรื่องของรอยสักเนี่ย มันมีส่วนมากนะเอาตรงๆนะมันจะมีแต่แง่ลบทั้งหมด
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
ครับ
รวมไปจนกระทั่งถึงศาสตร์
อืม
อืม
ลึกๆที่เรามองไม่เห็น
อืมอืม
อืม
นะฮะบางคนเนี่ยสักผิดชนิดผิดตัวเนี่ย
อืม
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
เอาออกยากนะ
น่า น่ากลัว
หนึ่งเอาออกยาก
น่ากลัวน่ากลัว
สอง
อืม
ถ้าเกิดเราไปสักรูปภูตผีปีศาจอะไรเข้าไป
อืม
ภายในตัวเองเนี่ยเอาออกไม่ได้หมายถึงคุณล้มเหลวทางชีวิตเลยนะครับ
อืม อืม
ในเรื่องของศาสตร์ทางไสยศาสตร์
ครับ
นี่
อืม กี่นาทีแล้วฮะ